แสง อ่าฮะ มาแล้ว โอเคเริ่มการนำทางครับบ๊ายบาย เหนื่อยจัง นี่คือกวนปิดท้ายบีตาปิดท้ายเหรอบี ออกตัวกันไปแบบเชลเชล เรียบเรียบไหลๆ จะดันเนินนะ อ๋อให้ดูคอม แต่เรามาไหลลง ไหลลงก็ชิวจัด วู้ฮู้ ตอนลงก็ชิวจัด อันนี้เปล่าเดินไส้แตกเมื่อกี้เปล่า อ๋อ ยางแข็งไว้หน่อย เอาลมยางออกไหม
มีตามลมคนนะ
ปั่นตามรอบก่อนเรียก นี้ก่อนทำให้ heart rate มันนิ่งก่อน ต้องลั่นเลยปั่นไปเรื่อยๆ โอ้โห เดิร์ดสุดๆ คุณตลบอบอวน ควันขโมงว่าไงเพื่อนว่าไง ตอนนี้เรากำลังล้างท้ายเพื่อนนะครับ จอดปล่อยลมแวบเดียว เพื่อนไปไกลแล้วใช่ไหมบี ว้าวเป็น gravel ที่ dirty สุดๆ ไหลลงนะตอนนี้ โอ้โหหลุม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  โอ้ยธรรมดาไม่ธรรมดา ตาย อ้าวไปเลยไปเลย อะไรครับ อะไรเพียบอ๋อบ้านบ้านเขาอย่างนี้ว่าลูกระเบิด ไม่ใช่นะ อ๋อตอนนี้เราเมื่อกี้เพื่อนจอดรอนิดนึงฮะ มาทางทันแล้ว สบายแล้วทีเนี้ย วู้ฮู้ ขี่ไปเลยไม่เป็นไร ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟังแล้วมันลงเนิน ดูดูทางดีกว่า ไม่ดูรถให้แล้ว ระวังล่อง ระวังล่องด้วย โอ้โห อีพิกสุดๆ มีทางเลี่ยงป่ะ ได้ป่ะ เราไม่อยากลุยน้ำแต่ก็ลุยน้ำอยู่ดีนะจ๊ะ คลิปลุยห้วยใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นไรพี่ คลิปลุยห้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ทำไมน้ำมันลึกอย่างนี้ ขอไปตื้นๆได้ไหม โอ้โหเอ้ยขี้เกียจล้างโซ่จัง เอ้า สวนปาล์มโอ้โหมันสวยจัง ยอด สวัสดีครับ ฮึบฮึบ สวยสวยสวย เลี่ยงได้เราเลี่ยง เราไม่ลุยเราไม่ใช่สายลุย เป็นสายเลี่ยง ไปก่อนเลยไปกันเลย
อ่า
เอา
ลุยน้ำ
เลี่ยงได้เลี่ยงได้เปล่าเลี่ยงได้เราเลี่ยงรู้สึกว่าจะลึกบีพี่ ไม่รู้ดิ ไปได้เปล่าไม่รู้ แล้วทำไมทางไปเรื่อยวะเนี่ย รู้สึกมันจะไปคนละทางกับเพื่อนนะ สงสัยต้องกลับทางเดิมแล้วพี่ ฮึบ อึบ เราพาคนนำทางมาหลงนะครับ จำได้ว่าเมื่อกี้ขวาลึก โอ้โหไปอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เอาอะ ทางดีๆก็มีเนี่ยเนี่ยโอ้โห เออ เอา safe safe หน่อยโอ้โห หลงไปครึ่งคันละ ว้าเย็นจังเลย ว่าแล้ว เขาหลงทางหรือเปล่า เต้ปล่อยให้ลูกทีมเขาไปเองได้ไง เขาไม่หลงกันหรอกเรานี่แหละใช่ไหม โอ้โห ยากนะระวังลื่น
ทำไมทำอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เคยมา เปียกแล้วตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้
ครับโอ้ เราต้องกลับทางเดิมเนี่ยดูแผนที่แล้ว
ไม่ครับเราไม่เราไม่กลับทางนี้ครับ
หน้ามันผ่านตรงนี้
เราจะไปตัดข้างหน้าข้างหักแล้วอ่ะ
อ๋อก่อนถึงด่านใช่ไหม
เรามาตัดตรงด่านพอดีเลยครับ
อ๋อเหรออ๋อใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวว่า อีกหน่อยก็ทะลุทางลูกรังแล้วดิ
ใช่
ว่าไง เมื่อกี้เหรอ สงสัยสัญญาณ True Move มันไม่มีโอ้ยเฮียล้ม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 เวรกรรมขับมือเดียว โอ้โหแม่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่แม่งก็ไม่อยู่หน้าให้ดูเปอร์เซ็นต์เนี่ย ความชันเท่าไหร่ครับ ถามคนอื่นเอาแล้วเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หน้าล้อยกเลย อ่ะ โอ้ เรากำลังออกนอกเส้นทางเปล่า โอ้โหโคตรมัน แต่ทำไมเราไม่อยู่ในเส้นทางครับเนี่ย พี่เต้ชัวร์ไหมพี่เต้ เราหลุดขอดแล้วนะ ใช่ป่ะ ถูกต้องแล้วใช่ไหม
หลุดขอนะครับ
แล้วจะให้โหลดทำไมอ่ะผิดทางใช่ไหมหรือถูกแล้ว
ผมมาทางใหม่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จี พี เอส มันมั่ว จี พี เอส มันมั่ว
ทางใหม่นี่แม่งออกไปการเลยนะ
เฮ้ย จี พี เอส มันมั่ว
กล่องมาเลย
บีบีเราต้องขี่ลงข้างล่างนะ ไม่ได้ดิเดี๋ยวระยะไต่ไม่เท่ากัน ไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อนี่ยูเทิร์นกลับทางเดิมแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวระยะไต่ไม่เท่ากัน นี่นี่ เนี่ย ดูสีหน้าท่าทางยังชิวทุกคนฮะ ยังชิวกันอยู่นี่อ้าวมืดจ้ะ
โอ้โหขอโทษด้วยไม่ทัน
อ้าวโธ่ อ้าว
อ่ะถึงร้านค้าแล้ว
เฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยยังไง เฮ้ยยังไง โอ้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 ระวังขาของท่านให้ดี ใช่ไหมเนี่ย
หลงทางเลย หลงทางอยู่ครับ โอ้เจอละ
อ้าวโทษทีครับ โทษทีครับ
โทษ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  เกือบตาย
ผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่แหละครับ
โอ้โห โอ้ ไม่หักใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย ขนลุกบึ้บบับ คุณเต้ครับคุณพาพวกผมมาทำอะไรแถวนี้ครับ โอ้ ไปไป
ผมหลงทางครับ
คุณไม่คิดจะให้คำตอบกับเพื่อนสมาชิกบ้างเหรอครับ ตอนนี้คุณกำลังเดินไม่หยุดเลยนะครับ
ผมหลงทางครับ
อ่าผมกำลังบันทึกไว้อยู่นะครับ ผมมีหลักฐานนะครับคุณเต้
ผมหลงทางครับ
เราต้องกลับไปให้ได้
ตรงไปเรื่อยๆครับแต่ก็เจอทางวะ
เอาแม่งจอสัมผัสด้วย
ใช่ไหมแหม
ดูแผนที่ก่อน
อ๋อมันต้องไปทางนี้เนี่ย ตรงไปเรื่อยเดี๋ยวก็เลี้ยวขวา
อ้าวเขียนขึ้นมา โอ้ไม่น่าเชื่อกูหลงทาง
แล้วกล้อง แล้วกล้องแม่งบันทึกตลอดเวลาด้วยตอนนี้ ไปเลยไปเลย โอ้ย ก็ ก็อันเมื่อกี้ไง ก็อันที่ผมผมพูดในกล้องนะว่าพี่เต้พาออกนอกเส้นทางอ่ะ มีหลักฐานชัดเลย แม้กระทั่งแม้กระทั่งไอตอนที่นำไปเอ้ยเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป เห็นเยอะเกิน ไปถ่ายพี่เต้แล้ว เมื่อกี้ ไปถ่ายพี่เต้แล้วเมื่อกี้ได้คอนเทนต์ครบแล้วไปถ่ายได้อีกประมาณเดือนนึงอ่ะ ฉากเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ได้ดิสเครดิตมันคือคอนเซ็ปต์ไม่ใช่เหรอ โอ้ ระวังร่อง ลอยด้วย แม่ก็หินแม่ระวังหินด้วยเนี่ย ว่าเข้าหัวกะโหลกเลย พี่เต้มียางเอ็กอาร์สองอยู่ปะหรือว่าจะเปลี่ยนอันใหม่เลย
มี เอ็กซ์ อาร์ สอง อยู่แล้ว สองจุดสี่ แล้วก็มี เอ็กซ์ อาร์ สาม สองจุดสอง อยู่
ถ้าเขาดีอยู่แล้วก็ลองกลับเลย ระวังกิ่งไม้ด้วยเด้อ ไปไม่ได้หลบสิครับ อ่าเชือกด้วย อันนี้คือแบบเขาเขาขี่เลยเลยไหมเนี่ย เป็นทางแบบภูเขาเขาขี่เลยเลยไหมเนี่ย เป็นทางโคลนนะครับ ล้อหลังไว้ เอาพอพอกดวิดีโอเท่านั้นแหละ ทางโล่งเลย เมื่อกี้กำลังเป็นทางแคบเลย นี่คือ The Bed นะครับ The Bed หมายถึงว่าที่นอนน่ะเหรอ <laughs> ไหนอ่ะนุ่มไหม นุ่มเปล่า พี่จะขึ้นก่อนไหมล่ะ ได้ได้ โหเลือกล่องเลือกล่องยากซะด้วย ล่องง่ายๆก็มีก็ไม่ลุยนะ สบายครับสบายเลย ผ่านฉลุยครับ
ไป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 
ยูมันด้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาบีโชว์หน่อยบี มาอีกแล้วหนึ่งคน
หมดละวันนี้แพ้เมีย มาแล้วทีบทีบทีบ ทีบทีบทีบ ทีบทีบทีบ
ย่ำเลยย่ำเลยนั่นแหละถูกแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ไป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 
อ่า ไม่ต้องอ่าโอเคไม่ต้องเร่งมากก็ได้ ได้ละขึ้นได้อยู่แล้ว สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง ประธานระยองครับประธานระยองโอ้โหทรงตัวโอ้โหเดี๋ยวต่อให้ขาเดียวเลย ต่อให้ขาเดียวก็ได้เนี่ยเนี่ย โอ้โห
เหลือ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 
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยขึ้นอีกสักรอบก็ยังได้อย่างเงี้ยสบายเลย
เดียวเทคเดียวผ่าน
ยางแข็งไปของพี่เต้
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอ้ยเอ้ย
ได้พี่มอสได้สบายพี่มอส
เอ้ย
วู้ฮู้ สวยๆเลยครับสวยๆเลยครับ ได้อีกสามเนินแบบนี้ได้อีกสามเนิน สวยโคตร โอ้วิวสวยมากเลย
ป่าแตกต่างจากฝั่งนู้นนิดหน่อยนะ
โอ้มันดูมันสูงกว่าเยอะเลยครับอันเนี้ย
เขียวมันดูแบบนี้กว่านะ
ไอ้แต่ความเขียวนี่ถ้าหน้าฝนมันก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยพี่น้องบอกมา
ระวังล่องโอ้โหโอ้โหมีนุ่มๆด้วย อ่ะ ที่โคลนไปลายไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หลบหลบโคลนเจอน้ำหลบน้ำก็เจอโคลน อ๋อเคยชินกับการแบบว่าออกนอกเส้นทางแล้วก็แวบกลับมาได้ เข้าใจละ มันอย่างนี้นี่เอง มันต้องตรงขึ้นไปไหมพี่ เดี๋ยวนะอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะไอเนินเนี้ยเนี่ย โอ้แกะยาวเลยเกิน ความลาดเอียงตอนนี้น่าจะประมาณ ไม่เคยป้ายแล้วเนี่ย แล้วดี ใช้แรงไปหมดกับเนินเมื่อกี้ ใช่ไหม วิวสวยมากเลย <coughs> บอกเลยว่าวิวโคตรสวย ไหนใบไม้สีแดง อ๋อตรงนั้นน่ะ เหนื่อย แต่มันครับ สุดๆ คือวันนี้บรรยากาศดีเลยนะ แสงช่วยนะเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าก็จะโดนย่างเลยครับพูดถึงการโดนย่างเนี่ย คือทางดีมากเลยโดน ไม่โดนแดดเต็มๆอ่ะแบบมีต้นไม้ตลอดทางอ่ะครับ มันมัน
นี่มันใช่ทางนะแคนบ้างไหมมีเปรี้ยวไหม
วู้ฮู้ ขี้โคลนซะด้วย โอ้ผีเสื้อ โอ้โห โคตรสวย เจ๋วเลยทาง เฮ้ยเราต้องจอดถ่ายรูปแล้ว ใครไปใครไปต่อยางรั่วนะเว้ย <laughs> ด่านมหามงคลรีสอร์ท เอาเราต้องม้วนลงใช่ไหม
ใช่ต้องไปข้างล่าง
เรามีมั่งไม่มีมั่ง
ให้มันมีสีสุข ป้ายบอก มันไม่ได้ชันมากหรอกพี่ดูแล้ว อันนี้ก็ลงยาวเลยไหมครับเนี่ย ไป โคตรมันนะครับ โคตรมันนะครับ เฮ้ยพี่ทำไมไปทางนั้น อะไร อ๋อมีซ้ายมีขวา อย่างมัน ไปเลยเรื่อยๆตามถ่ายวิดีโอครับ โอ้ล่องล่องล่อง วู้ฮู้ ล่องเหี่ยวเฉลียวใจ ล่องไหนเฉลาเจียว ว้า มันจัด วู้ฮู้ จอดรอกันไหมไม่มีใครมาด้วยเลย นี่มีแต่ความมัน ไหลมันเลยไหลมันเลย อ่าตอนลงก็จะมันอย่างเงี้ยนะ อ่า
โอ้โหมาก
ไม่มีเงินพวกคนจน
ไม่ แกบอกเป็นในในแกบอกเป็นในในแล้วว่า เงินกูนะเมื่อกี้เงินกูเงินกู
กูนะเงินกู รอกูด้วย
อ๋อรอคุณด้วย
<laughs> ตอนตอนยืดก็หันมาดูหน่อยอะไรเงี้ย เอาแวะร้านน้ำกันนะครับเป็นไงครับประสบความสำเร็จไหมกับกับกับ
สำเร็จครับ
part แรก
สำเร็จครับผมถือว่าสำเร็จครับ
สบายสบายปลอดภัยทุกคน
พวกเราทำให้ดีปลอดภัยทุกคนครับผม
เอ อปลอดภัยทุกคน
โอเคครับโอเค เอาเลยครับผมผมรอนี่ไปแล้วซูเปอร์
ก็ต้องพาไปดูเปล่า
ไหนเต้พาไป
โดนพับสท่าสวย
โนนสตาฟอยู่บนถนนเลย
เปลี่ยนเป็นด้านหลังได้ไหม เปลี่ยนเป็นแบบด้านหลังนี่จะฟรีขา
ไปตามรถมาให้หน่อยนะ ตามรถมารับดีกว่า
ครับอุ้ย เติมน้ำแล้ว